คลิปวิดีโอนี้ผมรวมเนื้อหาเกี่ยวกับการต่อแอมป์จิ๋วบลูทูธเข้ากับ power รถยนต์ทั้ง Class D ขับซับและก็ Class AB ขับกลางแหลมนะครับสำหรับเพื่อนนัก DIY ที่ดูเนื้อหาคลิปย่อยไปแล้วนะฮะก็ผ่านคลิปนี้ได้นะฮะเพราะว่าผมรวมเนื้อหาให้ยาวๆนะครับเผื่อให้ดูต่อเนื่องนะฮะไปดูเนื้อหาคลิปแนวทางกันยาวๆเลยครับ การต่อแอมป์จิ๋วบลูทูธต่อเข้ากับ power รถยนต์ Class D นะเพื่อเป็นแนวทางในการประยุกต์การต่อใช้งานนะครับ ไม่ว่าเราจะนำเอา power Class D เนี่ยไปขับลำโพงซับตัวเดียว หรือว่าขับซับคู่นะครับ เราสามารถที่จะใช้หลักการนี้นะฮะไป modify ต่อยอดการต่อใช้งานได้นะครับ และแหล่งจ่ายไฟที่ใช้ในคลิปจะเป็น switching นะฮะเพื่อนัก DIY อาจจะใช้แบตเตอรี่นะฮะในการต่อแอมป์จิ๋วบลูทูธที่จะให้ง่ายนะฮะก็ควรที่จะเป็นตระกูลพวก
และครับ
ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี ZK เอส ที สองหนึ่ง หรือว่า ที บี สองหนึ่ง หรือว่ารุ่นหลังๆนะฮะก็จะมี
เอฟ
ZK ที บี สองหนึ่ง เอช นะฮะเพราะว่าเขาจะมีจุดต่อ sub out อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไป modify สำหรับมือใหม่ให้ยุ่งยากนะครับ
มีจุดต่อ sub out อยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ และตัวบอร์ดเนี่ยเขาจะแถมสายสัญญาณมาแบบนี้นะครับ แต่ว่า เราก็มา modify นะครับตัดข้างหนึ่งออกนะครับแบบนี้นะฮะก็ฝั่งหนึ่งก็จะมาต่อกับ แจ็ค สามจุดห้า มิลตัวเมียนะครับแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะ มาต่อสัญญาณ line out นะครับ ต่อเป็น sub out นะครับนี่นะฮะ ออก มาหาแจ็ค สามจุดห้า มิล ฝั่งหนึ่งเป็น สามจุดห้า มิลตัวผู้นะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ แบบนี้นะครับ เราก็ต่อ เป็น sub out นะครับแบบนี้นะครับมาเสียบเข้ากับ Input ของบอร์ด Class D รถยนต์นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ Input แบบนี้นะครับเราก็ต่อมาเสียบเข้าได้เลยนะฮะ นี่นะฮะปึ๊บนี่นะครับก็ไปต่อลำโพงปกตินะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะให้เป็นวงจรการต่อทั้งภาคจ่ายไฟและก็การต่อลำโพงต่อสายสัญญาณนะครับ วงจรเริ่มต้นที่แหล่งจ่ายไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์จะเป็น Switching Power Supply หรือว่าแบตเตอรี่ก็ได้นะฮะ ไฟบวกลบ สิบสอง โวลต์ต่อมาเข้า Step Up Boost Converter เพื่อที่จะเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK เอส ที สองหนึ่ง เพิ่มไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สามสิบห้า โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK เอส ที สองหนึ่ง สายสีแดงไฟเลี้ยงชุดที่สอง สิบสอง โวลต์ต่อมาเข้าจุดต่อไฟเลี้ยงของ Power Amp Class D รถยนต์ ต่อสายรีโมทจาก Power รถยนต์มาผ่านสวิตช์ On Off ต่อเข้ากับจุด B บวก สิบสอง โวลต์ของ Power รถยนต์ สวิตช์รีโมทจะทำหน้าที่เปิดปิดภาคขยายของ Power รถยนต์ Class D สายสีดำจาก Switching ต่อมาเข้าขั้ว ground ของ Power รถยนต์โดยตรงเลย เนื้อหาต่อไปเป็นการต่อสายสัญญาณและก็ต่อสายลำโพง คลิปวิดีโอนี้แอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่ง ผมจะใช้ขับลำโพงกลางแหลมตู้ที่ผมทำคลิปประกอบไปก่อนหน้านี้นะฮะ การต่อก็อยู่บนลิงก์ด้านบนนะครับสำหรับ Channel Sub ของ เอส ที สองหนึ่ง เราก็สามารถที่จะต่อลำโพงตามสเปคของแอมป์จิ๋ว เอส ที สองหนึ่ง ได้เลยสัญญาณ
พ่วง
Subwoofer Audio Out ออกจากแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่ง ด้วยสายสัญญาณ
สัญ
Modify มาเข้า Power Class D คลิปนี้ผมจะใช้ลำโพงซับ สิบสอง นิ้วคู่เป็นตู้ลำโพงซับ band pass ค่าโอห์มของลำโพงซับผมจะต่อเป็นสเตอริโอนะฮะข้างละ
ซึ่ง
สอง โอห์ม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ทำการต่ออุปกรณ์ตามวงจรที่แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ Power Class D จะขับตู้ซับ band pass สิบสอง นิ้วคู่นะครับ แอมป์จิ๋ว เอส ที สองหนึ่ง จะขับเฉพาะตู้กลางแหลมนะครับ อาร์ แอล Channel Channel Sub ของแอมป์จิ๋วผมไม่ได้ต่อนะฮะแหล่งจ่ายไฟเป็น Switching Power Supply สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แรงดันใช้งานจริงอยู่ที่
แอม
สิบสองจุดแปด โวลต์มาหา Power Class D ของรถยนต์นะครับ ซึ่ง Class D รถยนต์เนี่ยจะต่อตามวงจรนะฮะผมต่อสวิตช์รีโมทนะครับในการ
ก็
on off ตัวภาคขยายของ power นะฮะก็คือเราเสียบ switching เนี่ยไฟจะเข้า Class D แล้วนะครับแต่ยังไม่ทำงานจนกว่าที่เราจะเปิดสวิตช์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์อีกคู่หนึ่งจะมาหา Step Up Boost Converter boost ไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สามสิบห้า โวลต์ มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่งสาม จี นะฮะลำโพง Channel ซ้ายขวามาขับตู้กลางแหลมนี่นะฮะ มาดูลำโพงซับเบสนะครับซับเบสก็จะต่อออกจากแอมป์จิ๋ว Class D นะครับมาหาตู้ซับ สิบสอง นิ้ว band pass ต่อสายสัญญาณ Subwoofer Audio Out ที่เรา modify นะฮะมาเสียบเข้ากับแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับเข้า หนึ่ง ออก สอง นะครับซึ่งเป็น สามจุดห้า มิลตัวผู้ ออกมาเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ มาเข้า Input ของ Class D นะครับ ครับอันนี้ก็คือจุดต่อลำโพงของ Power Class D นะครับจะต่อมาหาตู้ลำโพง band pass ซับคู่นะครับซึ่งเป็นลำโพง สิบสอง นิ้วนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะป้อนไฟใหม่นะครับมาดูว่า เวลาเริ่มต้นทำงานจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ Switching ก็จ่ายไฟให้กับ Power Class D นะครับ และทำการ on สวิตช์รีโมทนะครับอ่านี่นะฮะตอนนี้ Class D ทำงานแล้วนะครับ และไฟ สิบสอง โวลต์ก็จ่ายมาหา Step Up นะครับจ่ายให้กับตัว แอมป์จิ๋วแล้วก็ทำการ on แอมป์จิ๋วนะครับแล้วก็จะ ต่อบลูทูธเปิดเพลงนะครับ อ่าบลูทูธเชื่อมต่อแล้วนะฮะมีเสียงแจ้งเตือน
Initializing sound system. Initializing.
ผมจะเริ่มปรับเสียงกลางแหลมก่อนนะครับ สิ่งที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือตู้กลางแหลมครับเดี๋ยวเปิดซับเบสนะครับ เปิด volume ครับแล้วก็ปรับ frequency ของซับวูเฟอร์นะครับ
D J Rizky Irfan Haidar and sixty-nine Project Perform Togu Music.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a, yeah, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่งสาม จี ไปเข้า power รถยนต์ Class D ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนัก DIY นะครับ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่จะ modify ตามคลิปวิดีโอที่ JEK DIY แนะนำนะครับ อย่างน้อยเพื่อนนัก DIY จะต้องมีพื้นฐานในการใช้หัวแรง และก็เข้าใจวงจรการต่อสัญญาณเสียงไฟเลี้ยงด้วยนะครับ เพราะว่าการ modify หรือว่าการ DIY แอมป์จิ๋วที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นการดัดแปลงจากวงจรเดิมนะครับ เพิ่มเติมหรือว่าตัดออกนะฮะเพื่อนนัก DIY จะต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะ modify ตามคลิปวิดีโอนะฮะคลิปวิดีโอนี้จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราโมแอมป์จิ๋วไปต่อเข้ากับ power sub bass แต่คลิปนี้ผมจะต่อแอมป์จิ๋วเข้ากับ power class AB ของ power รถยนต์นะเพื่อที่จะเพิ่ม
ครับ
power ขับกลางแหลมเฉพาะนะครับ และก็ปรับ pre tone จาก แอมป์จิ๋วบลูทูธและก็รับสัญญาณจากแอมป์จิ๋วนะครับ
แอมป์จิ๋วรุ่น ZK-HT สองหนึ่งสาม จี บ่อนี้นะฮะถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับนักเล่น DIY ซึ่งเขาได้ปรับปรุงมาเนี่ยตัวบอร์ดเนี่ยให้สามารถที่จะใช้กับ pre ไมค์ได้นะครับและก็มี Subwoofer Audio Out นะครับไว้ต่อกับซับแยกได้นะฮะแต่ว่าเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับก็อยากจะให้แนะนำนะครับการต่อ Line Out ที่เป็นกลางแหลมนะครับไปขับนะครับซึ่งก็เหลือแอมป์จิ๋วบอร์ดนี้นะฮะที่ผมยังไม่ได้ modify แนะนำการต่อ Line Out ออกนะครับซึ่งเป็นเสียงกลางแหลมนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับวิธีการต่อเนี่ยผมก็จะแนะนำการหาจุดต่อนะครับว่าเราจะหายังไงนะฮะก็คือรู้ที่ไปที่มาสัญญาณนะครับว่าจะต่อจากจุดไหนนะฮะ ซึ่งผมจะอ้างอิงนะครับจาก ไอ ซี ภาคขยาย Class D ของตัวแอมป์จิ๋วนะครับแล้วก็จะให้ดู Data Sheet นะครับแล้วก็การไล่วงจรนะฮะเพราะว่าถ้า Modify ต่อใช้งานทั้งทีเราก็ต้องอได้ความรู้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับวงจรไปด้วยนะครับก่อนอื่นจะต้องถอดแผ่นระบายความร้อนออกมาก่อนนะฮะจะได้ดู ไอ ซี ภาคขยาย สำหรับแอมรุ่นนี้นะฮะก็คือ เอช ที สองหนึ่งสาม จี เนี่ยเขาจะใช้ ไอ ซี ภาคขยายเบอร์ ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าแปด อี นะครับ ตัวนี้นะฮะจะขับกลางแหลมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะขับลำโพงซับนะครับกำลังวัตต์ซ้ายขวา อาร์ แอล Channel เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับแล้วก็ซับวูเฟอร์ก็จะขับอยู่ที่สองร้อย ยี่สิบ วัตต์นะฮะผมจะไล่สัญญาณ Input ของตัว ไอ ซี เนี่ยย้อนกลับมาหาภาค pre tone นะครับว่าจะเข้าในจุดไหนนะครับ แล้วก็เราก็จะจำเอาสัญญาณจุดนี้ครับออกไปขยายอีกทีหนึ่งสัญญาณ Channel A นะฮะก็จะเป็นขา ยี่สิบสอง นะครับ และก็สัญญาณ Channel B ก็จะเป็นขา สามสิบสอง นะครับของ ไอ ซี ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าแปด อี นะฮะผมก็จะใช้มิเตอร์นะครับในการไล่สัญญาณนะครับ ก็คือจะแตะที่ขา ไอ ซี แล้วก็วัดมาหาพวก capa นะครับ ก่อนที่จะมาถึงตำแหน่งที่เราจะจ้ำสัญญาณนะฮะ ซี แปด นะฮะตัวนี้นะครับ ซี แปด แล้วก็ ซี แปด ก็จะมาหา ซี ห้าสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบด้วยนะฮะนี่นะครับ ซี ห้าสิบสอง นะครับ สัญญาณก็จะผ่านมาจุดนี้นะฮะนี่นะครับ แล้วก็จะมาปรับแต่งที่ตัวเบสแล้วก็เสียงแหลมนะครับ แล้วก็ ไอ ซี Op Amp นะฮะ แล้วก็อีก Channel หนึ่งนะฮะก็คือ Channel B นะครับ สัญญาณออกจาก Input บวก B นะฮะก็คือขา สามสิบสอง นะครับ มาหา ซี เจ็ด นะครับนี่นะฮะหา ซี เจ็ด เสร็จแล้วนะครับ ไล่ย้อนมานะฮะก็จะมาหา capa ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับนี่นะครับ ซี ห้าสิบเอ็ด จริงๆแล้วจุดต่อเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาตรงนี้เลยนะฮะก็คือ ซี เจ็ดสิบ เลยนะครับนี่นะฮะมาหา ซี เจ็ดสิบ เนี่ยแต่ว่าผมว่าจุดนี้จะบัดกรีค่อนข้างจะลำบากนะฮะเดี๋ยวผมจะให้บัดกรีที่ ซี ห้าสิบเอ็ด และก็ ซี ห้าสิบสอง นะครับบัดกรีตรงนี้นะก็เหลือ ground ของสัญญาณนะครับสัญญาณเราก็ต่อที่ขั้วลบของวงจรได้นะครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะฮะขั้วลบของ capa filter นี่ก็จะเป็น ground ได้นะครับนี่นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวถัง ground ของ ไอ ซี Regulate ก็ได้นะครับนี่นะสำหรับสายสัญญาณนะฮะก็อยู่ที่การใช้งานนะครับว่าเราจะนำไปต่อกับ power amp แบบไหนนะครับ อย่างเส้นนี้นะฮะก็จะเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ อ่าตัวผู้นะครับ สายอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายเปลือยนะฮะก็จะเหมาะกับอ่า power รถยนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ in สามจุดห้า มิลตัวผู้แบบนี้นะครับ เราก็จะนำเข้าไปต่อกับพวกแอมป์จิ๋วอีกบอร์ดหนึ่งที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ เราก็ต้องใช้สายแบบนี้นะครับ แล้วแต่ไอเดียของท่านผู้ชมเลยนะครับ เทคนิคในการบัดกรีต่อสายนะครับ เราจะต้องเติมตะกั่วในตำแหน่งที่เราจะบัดกรีนะฮะ
อ่าเริ่มต้นนะครับ สัญญาณเสียงด้านขวานะฮะก็คือ Mid High R Channel เนี่ยบัดกรีตรง ซี ห้าสิบสอง นะครับ ฝั่งนี้เลยนะฮะ และต่อไปนะครับ Mid High L Channel เสียงกลางแหลมด้านซ้ายนะครับ ก็บัดกรีตรง ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ตามตามที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะและเส้นสุดท้ายนะครับก็คือ ground ของสัญญาณนะฮะก็จะต่อออกตรงตัวถังที่เป็นขา ground ของ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า อยู่ข้างๆ capa filter นะครับนี่นะฮะก็คือ ground ของสัญญาณนะครับตำแหน่ง ยู หนึ่ง นะฮะอ่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับสัญญาณ
R Channel L Channel แล้วก็ ground สัญญาณนะครับ ใส่พัดลมระบายความร้อนแล้วก็เสียบซ็อกเก็ตให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบสัญญาณนะฮะ ที่เรา modify ต่อออกจากแอมป์จิ๋ว Z K H T สอง หนึ่ง สาม G นะครับนี่นะฮะ ก็ผมก็ใช้ แอมป์ Class AB นะฮะในการ ขับกลางแหลมนะครับ เพื่อที่จะแยกชัดเจนนะฮะเวลาเราปรับเนี่ยเราก็ปรับจากตัว เอช ที สอง หนึ่ง ไปเลยนะครับ ไฟเลี้ยงผมก็จะใช้ switching นะฮะ ก็ปรับไฟเป็น สามสิบหก โวลต์นะครับ มาเลี้ยงตัว แอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็แยกเป็น สิบสอง โวลต์มาเลี้ยงตัว แอมป์รถยนต์นะครับ ในส่วนของ sub ของแอมป์จิ๋วก็จะขับ ตู้ bandpass หกจุดห้า นิ้วตู้เดียวนะครับ เพื่อที่จะ test ว่าสัญญาณที่เราต่อไปเนี่ย สามารถที่จะ control ผ่านตัว volume ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ สัญญาณ line out ที่ modify ออกมาจากแอมป์จิ๋วก็จะเข้าในตำแหน่ง input ของอ่า power รถยนต์นะครับ ก็คือ front input นะครับ และก็การต่อลำโพงเราก็มาต่อใน channel อ่า speaker front นะครับ นี่นะฮะ จริงๆอ่า power รถยนต์เนี่ยจะต่อได้สี่ channel นะครับ แต่เราแค่ทดสอบแค่สอง channel ก็พอนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เปิด switching แล้วนะฮะ เดี๋ยว on main switch นะครับ อ่าไฟติดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบหก โวลต์นะครับ อ่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์ของตัวแอมป์จิ๋วนะครับ แต่ไฟของอ่า power รถยนต์เนี่ยติดแล้วนะครับ ไฟเขียวติดแล้ว ผมปรับเสียง frequency sub แล้วก็ volume sub เนี่ยไว้ต่ำสุดนะครับ และอ่า ซ้ายขวาเนี่ยกลางแหลมเนี่ยผมปรับไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะ อันนี้ on switch แล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเปิดเพลงนะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับวิธีการต่อสัญญาณ line out กลางแหลมของแอมป์จิ๋ว Z K H T สอง หนึ่ง สาม G นะฮะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนัก DIY ที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับก็ต่อตามที่ผมแนะนำเลยนะฮะเพราะว่าผมแนะนำที่ไปที่มาของสัญญาณทดสอบแล้วก็ทดลองจริงนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ